หลบไปหลบไปวันนี้พี่จะเกิดพี่จะเกิดโอ้ยลุ้นเยี่ยวแตกลุ้นแบบอันฉี่อ่ะอันฉี่เล็ดอ่ะโอ้โหเก๊กมือซัด <laughs> จุกรูที่เห็นได้ยิงเทพขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเราได้สายถักเคเบิลมาจาก Keypro เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน 8K ยังไงเล่ารองรับ 8K polling rate USB Type C to Type A แถมฟรีพร้อมกระเป๋าไงสายถักยาว 1.5 เมตร อย่างสวยอะทุกคนขด 15 เซนยืดแล้วประมาณ 30 เซนแต่ไม่รู้ว่าจะยืดทำไมนะ เอาดีๆ นอกจากนี้เขายังมีอะไรนะไอตัวจัดสายอะอันนั้นอะคนที่แต่งตัวคอมอะคนที่ใช้สายถักแบบเนี้ยมันต้องมีเว้ยเพราะว่าอะไรสายมันจะขดแบบอยู่ทรงเสมอ คือเข้าใจปะสายอะมัน 8K มันเอามาเล่นเกมอะมันแจ่มแมวมาก แต่คือกูเล่นวาโลไม่เก่งไงกูก็เอาช็อตที่กูยิงเทพนั่นแหละมาเล่นให้มึงดู มีสีให้เลือกเยอะมาก นี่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 แล้วก็นี่ไงเลือกไม่ถูกกันเลยฮะ แล้วถ้ามีโอกาสนะอยากไปร้านพี่แกสักทีของเยอะมาก อย่าลืมนะซื้อได้ที่นี่ที่นี่ Keypro เท่านั้น